พื้นที่หมอกแบ่งออกเป็นพื้นที่รอบนอก พื้นที่ภายในและพื้นที่แกนกลางตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่รอบนอก โดยปกติแล้วแม้แต่ในเขตพื้นที่รอบนอกนี้ก็ยังยากที่จะแยกแยะทิศทางได้ ไม่ต้องพูดถึงการระบุขนาดที่แท้จริงของพื้นที่หมอก สำหรับเรื่องที่ว่าเราสามารถแยกแยะระหว่างพื้นที่แต่ละส่วนได้อย่างไรนั้นเพราะระหว่างพื้นที่รอบนอกและ พื้นที่ส่วนไหนนั้นมีเส้นแบ่งเขตอย่างชัดเจน ปราชญ์เทพหยุนหลันกล่าว เส้นแบ่งเขต เย่เทียนรู้สึกประหลาด ใดเล็กน้อย เขาไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนจริงๆ แม้ว่าเขาจะพยายามเข้าใจพื้นที่หมอกมาโดยตลอด แต่ก็ยังมีบางสิ่งที่เขาไม่รู้ถูกต้องปราชญ์เทพหยุนหลานกล่าวต่อว่า หากอยากเข้าสู่พื้นที่ชั้นในจากพื้นที่รอบนอก จำเป็นต้องข้ามแม่น้ำสายหมอกก่อน และภายในแม่น้ำหมอกเต็มไปด้วยสัตว์อสูรหมอกมากมาย หากไม่มีความแข็งแกร่งระดับราชาสวรรค์การผ่านแม่น้ำหมอกก็มีอันตรายถึงชีวิต สำหรับการเข้าสู่พื้นที่แกนกลางจากพื้นที่ด้านในนั้น ฉันเองก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน อาจกล่าวได้ว่ามีคนน้อยมากในทะเลโกลาหลที่รู้ความลับนี้ เพราะแม้แต่ผู้สูงสุดก็ยังไม่กล้าเข้าไปในบริเวณแกนกลาง อย่างไรก็ตามฉันเคยได้ยินมาว่าพื้นที่แกนกลางนั้นเป็นอาณาเขตของสัตว์อสูรหมอกที่น่าสะพรึงกลัวว่ากันโว้ แม้แต่สัตว์อสูรที่อ่อนแอที่สุดของที่นั่นก็มีความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับผู้สูงสุดบางคนก็บอกว่ามีความ แข็งแกร่งยิ่งกว่าหลอดศักดิ์สิทธิ์ลำดับที่หนึ่ง เผ่าโปรตอสเลยด้วยซ้ำเมื่อฟังคำอธิบายของปราชญ์เทพหยุนหลัน เย่เทียนก็ได้เข้าใจเกี่ยวกับพื้นที่หมอกมากขึ้นแม้ว่าผู้สูงสุดคุณหวูจะเข้าเคยสู่พื้นที่หมอกเช่นกัน แต่มันก็นานมากแล้วและเขาก็เคยเข้ามายังพื้นที่หมอกเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นในเวลานั้น ผู้สูงสุดคุณหวูอยู่ในพื้นที่รอบนอกของพื้นที่หมอกเพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆดังนั้นผู้สูงสุดคุณหวู จึงไม่รู้มากนักเกี่ยวกับพื้นที่หมอกปราชญ์เทพฟาเทียนคุณต้องการเข้าไปในเขตชั้นในงั้นหรือปราชญ์เทพหอ หยุนหลันถามใช่เย่เทียนบยักหน้าแม้ว่าจะมีสมบัติทรัพยากรมากมายในบริเวณพื้นที่รอบนอก แต่สมบัติเรานั้นส่วนใหญ่ค่อนข้างธรรมดาไม่มีประโยชน์สำหรับเย่เทียน เขาต้องการสมบัติบางอย่างที่สามารถช่วยเหลือเขาได้หากเป็นไปได้ เขายังอยากหล่อเข้าสู่พื้นที่แกนกลางด้วยซ้ำทันใดนั้นปราชญ์เทพหยุนหลันโครงคำนับและกล่าวว่า ท่านปราชญ์เทพฟาเทียนฉันเองก็ต้องการเข้าไปในพื้นที่ชั้นใน แต่ฉันรู้ดีว่าด้วยกำลังของฉันในขณะนี้ไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ แม้แต่ในพื้นที่รอบนอกก็ยังมีโอกาสที่จะเสียชีวิตฉันรู้คำขอนี้อาจจะดูเห็นแก่ตัวมากเกินไป ฉันอยากขอให้คุณพาเราเข้าไปในพื้นที่ชั้นในด้วย ฉันรู้จักสถานที่ที่มีสมุนไพรวิญญาณชั้นยอดอยู่เป็นจำนวนมาก พ่อของฉันและฉันเคยเข้าไปที่นั่นมาก่อน มันเป็นหุบเขาที่เต็มไปด้วยสัตว์อสูรหมอกจำนวนมาก แม้แต่พ่อของฉันซึ่งมีความแข็งแกร่งในขอบเขตราชาสวรรค์สี่ดาราก็ยังได้รับบาดเจ็บ สถานที่ดังกล่าวอยู่ค่อนข้างไกล เนื่องจากสมาชิกเก่าๆที่เคยติดตามพ่อของฉันในอดีตส่วนใหญ่ล้วนตายไปหมดแล้ว จึงน่าจะมีเพียงไม่กี่คนที่รู้เรื่องนี้ หากท่านปราชญ์เทพฟาเทียนสามารถพาเราไปยังสถานที่แห่งนั้นได้ ฉันขอแค่สมุนไพรวิญญาณเพียง 2-3 อย่างเท่านั้น โอ้ สมุนไพรวิญญาณอะไรกันที่ถึงกับทำให้คุณยอมเสี่ยงชีวะ วิทเพื่อให้ได้มันมาเย่เทียนถาม มันคือหญ้าคริสตัลเก้าสีซึ่งสามารถยกระดับพรสวรรค์ในการบ่มเพาะระดับโก ลาหนไปสู่พรสวรรค์ในการบ่มเพาะระดับผสมได้ ปราชญ์เทพหยุนหลันกล่าวโดยไม่ปิดบังจริงหรือเย่เทียนรู้สึกสนใจเช่นกันแม้ว่าเขาจะไม่ต้องการสมบัติเพื่อพัฒนาพรสวรรค์ในการบ่มเพาะของเขา อีกทั้งครอบครัวของเขาก็ไม่ต้องการมัน อย่างไรก็ตามนี่คือสิ่งที่เผ่าพันธุ์มนุษย์ต้องการอย่างมากเขา ไม่สามารถเปิดเผยทักษะช่วงชิงพรสวรรค์ของพรสวรรค์ในการคัดลอกของเขาได้ แต่ถ้ามีหญ้าคริสตัลเก้าสีนี้ มันก็เพียงพอที่จะทำให้เผ่าพันธุ์มนุษย์ให้กำเนิดผู้สูงสุดได้มากขึ้นยิ่งไปกว่านั้น มูลค่าของหญ้าคริสตัลเก้าสียังสูงมาก หากเขาใช้มันแลกเปลี่ยน มันก็เพียงพอที่จะทำให้เขาได้รับความมั่งคั่งก้อนโต มันมีอยู่จริง แต่ฉันก็ไม่แน่ใจว่ามีหญ้าคริสตัลเก้า สีอยู่มากเท่าใด นอกจากนี้เราไม่ได้เข้าลึกไปในหุบเขานั่น ดังนั้นฉันจึงไม่สามารถบอกได้ว่ามีสมุนไพรหรือสมบัติที่ล้ำค่ายิ่งกว่าหญ้าคริสตัลเก้า สีอยู่หรือไม่ ปราชญ์เทพหยุนหลันกล่าวตามความเป็นจริงตกลง ฉันจะพาคุณไปที่นั่นหากสำเร็จ ฉันต้องการสมุนไพรวิญญาณ8ส่วนที่เหลือเป็นของคุณเย่เทียนกล่าว ขอบคุณปราชญ์เทพฟาเทียน ปราชญ์เทพหยุนนหลันกล่าวอย่างตื่นเต้นกลุ่มทหารรับจ้างเมคาฝันที่เหลือก็ตื่นเต้นเช่นกัน เหตุใดพวกเขาจึงเข้ามาในพื้นที่หมอกไม่ใช่ทรัพยากรและสมบัติหรอกหรือหากครั้งนี้ได้รับกำไรมากพอพวกเขา ไม่จำเป็นต้องเข้ามาอีกเป็นเวลา100,000หรืออาจจะ1 ล้านปีเลยก็ได้เมื่อมีผู้ทรงพลังอย่างเย่เทียนเดอ นร่วมทางไปด้วยแม้ว่าพวกเขาจะตกอยู่ในอันตรายแต่พวกเขาก็มีพลังพอที่จะปกป้องตัวเองต่อให้พวกเขาจะไม่ได้รับสมุนไพรวิญญาณชั้นยอดเช่นหญ้าคริสตัลเก้าสี แต่พวกเขาก็ยังมีความหวังที่จะได้รับสมุนไพรหรือสมบัติอื่นๆไม่ว่าจะมองจากมุมไหนนี่เป็นโอกาสที่ไม่คอวรพลาดไปกันเถอะเย่เทียนกล่าววืดคนทั้งกลุ่มรีบมุ่งหน้าไปยังพื้นที่ด้านไหนของพื้นที่หมอกทันทีระหว่างทอ อ้างเมื่อใดก็ตามที่มีสัตว์อสูรหมอกพุ่งเข้ามา เย่เทียนสังหารพวกมันโดยตรงดังนั้นสมาชิกของกลุ่มทหารรับจ้างเมคาฝันจึงไม่พบอันตรายใดๆเลย ราวกับว่าพวกเขากำลังเดินเล่นอยู่ในสวนหลังบ้านอย่างไรก็ตามทุกคนรู้ดีว่าทั้งหมดนี้เป็นเพราะเย่เทียน ถ้าไม่มีเย่เทียนหากพวกเขากล้าที่จะรีบบินไปยังพื้นที่ชั้นในเช่นตอนนี้มันก็ไม่ต่างอะไรกับการแส่หาคอว ความตายไม่กี่วันต่อมาแม่น้ำสายหมอกซึ่งกั้นกลางระหว่างพื้นที่รอบนอกกับพื้นที่ด้านในก็ปรากฏขึ้นในสายตา ของพวกเขามีสัตว์อสูรหมอกน้อยใหญ่นับไม่ถ้วนในแม่น้ำสายหมอกส่งเสียงคำรามกันอย่างต่อเนื่อง สั่นสะเทือนทั่วทั้งแม่น้ำสายหมอกบนท้องฟ้าเหนือแม่น้ำสายหมอกแห่งนี้มีกฎเกณฑ์ที่ประหลาด ทำให้ผู้คนไม่สามารถบินขึ้นไปในระดับสูงได้ต้องรักษาแนวการบินอยู่ในระดับต่ำเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้น ในสถานที่แห่งนี้กฎแห่งมิติถูกจำกัดเช่นกันเราจึงไม่สามารถ teleport ผ่านมันไปได้ปราชญ์เทพหยุนหลันกล่าว อ้าวงั้นพวกเราก็บินข้ามไปก็แล้วกันเย่เทียนกล่าวสมาชิกทุกคนของกลุ่มทหารรับจ้างเมคาฝันบินออกไปพร้อมกัน พวกเขาเปิดใช้งานรูปแบบป้องกันตลอดเวลาแต่ภายในจิตใจของทุกคนก็ยังเต็มไปด้วยความกังวล ตุ้มสัตว์อสูรหมอกจำนวนมากปรากฏขึ้นคาดการณ์จากสายตาคร่าวๆพวกมันมีจำนวนประมาณ 1,000 ตัว เคลื่อนที่เข้ามาด้วยความเร็วที่น่าเหลือเชื่อความเร็วของมันเหนือกว่าผู้ฝึกตนขอบเขตปราชญ์เทพด้วยซ้ำ เทียบได้กับความเร็วของราชาสวรรค์ยิ่งไปกว่านั้น ในหมู่พวกมันยังมีสัตว์อสูรระดับราชาสวรรค์อยู่ 2-3 ตัวแม้ว่าผู้ฝึกตนขอบเขตราชาสวรรค์5 ดาราจะอยู่ที่นี่ ก็ไม่มีทางที่จะผ่านกองทัพสัตว์อสูรเหล่านี้ไปได้หากปราศจากความช่วยเหลือจากสมบัติลับไม่ดีแล้ว ทำไมคราวนี้ถึงมีสัตว์อสูรหมอกระดับราชาสวรรค์อยู่ด้วยปราชญ์เทพหยุนหลานอุทานด้วยความตกใจในอดีต เธอเคยเดินทางผ่านที่นี่พร้อมกับพ่อเธอมาก่อนตอนนั้นไม่มีสัตว์อสูรหมอกระดับราชาสวรรค์ และสถานะศูนย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่พวกมันก็เป็นเพียงปราชญ์เทพขั้นสูงสุด ซึ่งพ่อของเธอสามารถจัดการมันและข้ามแม่น้ำสายหมอกแห่งนี้ไปได้อย่างรวดเร็ว แต่ครั้งนี้ดูเหมือนว่ากลุ่มของเธอจะโชคร้ายมากไม่ต้องกังวลเย่เทียนยังคงกล่าวออกมาอย่างใจเย็น ปราชญ์เทพหยุนหลานมองไปที่ เย่เทียนแล้วถอนหายใจด้วยความโล่งอกผนึกด้วยการโบกมืออย่างแผ่วเบาของเย่เทียน ห้วงมิติโดยรอบพลันหยุดชะงักตุ้มภายใต้แรงกดดันที่ห้วงมิติถูกบีบอัด สัตว์สายหมอกจำนวนมากถูกบดขยี้จนร่างแหลกสลายกลายเป็นหมอกโลหิต แม้แต่สัตว์อสูรสายหมอกระดับราชาสวรรค์ก็ยังถูกเย่เทียนบดขยี้ กลายเป็นซากศพร่วงหล่นลงสู่แม่น้ำสายหมอกทันทีด้วยการแทรกแซงของเย่เทียนทุกคนจึงข้ามแม่น้ำสายหมอกดอ อย่างปลอดภัยโดยที่ไม่มีอันตรายใดๆแข็งแกร่งมากปราชญ์เทพหยุนหลานลอบประเมินอย่างลับๆก่อนหน้านี้ เย่เทียนเอาชนะราชาสวรรค์หมาป่าโลหิตอย่างง่ายดายด้วยการเคลื่อนไหวแบบง่ายๆแต่ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากเร็วจนพวกเขาไม่อาจตอบสนองได้ทัน อย่างไรก็ตาม ในเวลานี้เย่เทียนฆ่ากองทัพสัตว์อสูรหมอกจำนวนมากอย่างรวดเร็ว นี่ก็เพียงพอแล้วที่จะพิสูจน์ให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของเขาปราชญ์เทพฟาเทียนแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไร หรือว่าเขาจะเป็นราชันบุตรแห่งจักรวาลที่ได้รับการฝึกฝนอย่างลับๆโดยเผ่าพันธุ์ที่ทรงพลังบางเผ่าในจักรวาลปราชญ์เทพหยุนหลันคาดเดาอย่างไรก็ตามแม้ว่าเขาจะเป็นราชันบุตรแห่งจักรวาล แต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะมีความแข็งแกร่งเช่นนี้หรือบางที ปราชญ์เทพฟาเทียนอาจจะเป็นบุตรแห่งยุคจากหนึ่งในกองกำลังของ12ยุคจักรวาลปราชญ์เทพหยุนหลันคิดอีกครั้งปราชญ์เทพหยุนหลัน หลังจากนี้เป็นหน้าที่ของคุณแล้วเย่เทียนกล่าวตกลงปราชญ์เทพหยุนหลันพยักหน้า จากนั้นเธอก็พยายามระบุทิศทางด้วยวิธีการพิเศษต่างๆผ่านไปไม่นานเธอก็สามารถยืนยันตำแหน่งของหุบเขาดังกล่าวได้ทางนั้นปราชญ์เทพหยุนหลันชี้ไปในทิศทางหนึ่ง